วันนี้อาจารย์ พันเอกวินัยอนันตสวภาพ จะมาสอนวิชาบัญชี กระบวนการจัดทำบัญชีสำหรับชั้นช.3 วิชานี้ก็เป็นวิชาหลัก ของสาขาการบัญชีในระดับชั้น ปวช.ปีที่ 3 ซึ่งก็เป็นลักษณะ วิชานั้น ก็จะรวบรวม หลักการบัญชีที่เราเรียนตั้งแต่ปีที่ 1 ปีที่ 2 และ วิชาบัญชีทั้งหมดที่นักเรียนได้ศึกษา มารวมอยู่ที่กระบวนการจัดทำบัญชี กระบวนการจัดทำบัญชีนั้นจะพูดถึงเรื่องธุรกิจ ธุรกิจก็แบ่งออกเป็นธุรกิจ ที่เป็นธุรกิจ ของ ที่จัดตั้งตามกฎหมาย ธุรกิจที่จัดตั้งตาม การประกอบการ ก็มีอยู่สองลักษณะคือจัดตั้งตามกฎหมายจัดตั้งตามประกอบการ และที่สำคัญธุรกิจทั้งสองแบบนั้น ก็จะต้องบันทึกบัญชีเป็นรูปกระบวนการจัดทำบัญชี ในรูปของกระบวนการจัดทำบัญชีก็ต้องเริ่มต้นด้วย วงจรบัญชีวันนี้จะพูดถึงวงจรบัญชีซึ่งเป็นหลักใหญ่ของ กระบวนการจัดทำบัญชี ขั้นตอนแรก นักเรียนต้องเข้าใจซะก่อนว่าบัญชีคืออะไร หลายคนที่ไปสอบสัมภาษณ์ข้างนอก หนูจบอะไรคะหนูจบอะไรครับหนูจบบัญชีไหนลองตอบซิว่าบัญชีคืออะไร ตอบไม่ได้ นักเรียนตอบไม่ได้ เมื่อครูสัมภาษณ์เขาจะสัมภาษณ์เข้างานแต่นักเรียนตอบว่าบัญชีคืออะไรนักเรียนตอบไม่ได้ อาจารย์สอนในห้องเรียนแล้วก็เคยพูดว่าบัญชีคืออะไร บัญชีก็คือวงจรบัญชีเข้ามาสรุปไว้ด้วย4ลักษณะของด้วยกัน แต่วงจรบัญชีนั้นมีอยู่9 สเต็ปด้วยกัน9ขั้นตอนแต่เขามาสรุปเป็นเนื้อหาและ หลักการบัญชีซึ่งจะไปตอบคนอื่นได้บัญชีคืออะไรบัญชีจำไว้ว่าจะต้องเริ่มต้นด้วยศิลปะ บัญชีคือศิลปะ มีอยู่4ลักษณะ คือจาก9ลักษณะสรุปไปเป็น4ลักษณะเพื่อจะไปตอบเขาว่าบัญชีคืออะไร1บัญชีคือการ รวบรวม collecting พูดเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ว่า collecting C O L L E C TING collecting การรวบรวม รวบรวมอะไร รวบรวมเอกสารใบสำคัญซื้อ ใบสำคัญ ขาย ใบสำคัญรับเงิน ใบสำคัญจ่ายเงิน รวบรวมแล้วก็มาเป็นทำเป็นศิลปะในรูปแบบของการ running จัดเป็นหมวดรายรับ แฟ้มรายรับ แฟ้มรายจ่าย แล้วก็ running เพื่อให้ผู้ตรวจสอบนั้นตรวจสอบง่าย มันเป็นลักษณะที่สวยงาม เป็นศิลปะ เขาเรียกว่า collecting คือการรวบรวม อันที่สองก็คือ การ บันทึก นักเรียนต้องเข้าใจว่าการบันทึกบัญชีนั้น มีสองขั้นตอน ขั้นตอนหนึ่งบันทึก จากสมุดรายวันขั้นต้น สมุดรายวันขั้นต้นจะต้องบันทึกเสียก่อน สมุดรายวันขั้นต้นที่เราศึกษามานั้นมีอยู่ 8 ลักษณะด้วยกัน อันที่หนึ่งสมุดรายวันทั่วไป สมุดรายวันซื้อ สมุดรายวันขาย สมุดรายวันส่งคืน สมุดรายวันรับคืน สมุดรายวันรับเงิน สมุดรายวันจ่ายเงิน สมุดรายวันเงินสด2ช่อง สมุดรายวันเงินสด3ช่อง อย่างนี้เป็นสมุดขั้นต้น เราต้องบันทึกเสียก่อน และลักษณะของการสมุดวันที่กล่าวมา ทั้งหมดนี้ก็จะบันทึกตามลักษณะที่เกิดขึ้นในองค์กรนั้นว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรก็ต้องใช้ให้เหมาะสมกับสมุดรายวันขั้นต้น เมื่อบันทึกเสร็จแล้ว นะก็คือการบันทึก recording นี่คือลักษณะบัญชีที่2อันที่3ก็คือจากสมุดรายวันขั้นต้น อยู่ 7-8 ประการที่พูดเมื่อกี้นี้ ก็เอาบันทึก เป็นแยกประเภท การบันทึกแยกเพศนักเรียนต้องเข้าใจว่านักเรียนต้องรู้จักคำว่าสมการบัญชีและหมวดบัญชี หมวดบัญชี ก็มาบันทึกในแยกเพศ แยกเพศมีอย่างเดียว ก็คือแยกเพศทั่วไปและแยกประเภทรายตัว ส่วนอันที่4ก็คือ summarizing ก็คือการ สรุป รายงานเป็นแบบงบการเงิน นะก็มีอยู่4ลักษณะด้วยกัน ก็คือ สรุปให้ฟังว่าบัญชีคือการรวบรวม การบันทึก การจำแนกออกเป็นหมวดหมู่ คือบัญชีแยกเพศนั่นเอง และอันที่3 summarizing ก็คือการ สรุปทำงบการเงินนั่นเอง การบัญชีก็มีลักษณะนี้ ถ้าเขาถามว่าบัญชีคืออะไร บัญชีก็คือศิลปะของการรวบรวม ศิลปะของการบันทึก ศิลปะของการจำแนกหมวดหมู่บัญชี และศิลปะของการรายงานทางการเงิน นั่นเองมีอยู่4ลักษณะนี้ นี่คือคำตอบต้องเป็นศิลปะนะ การรายงานอย่างเช่นเสร็จรายงานการเงินนั้น ต้องทำให้รูปสวยงามรูปแบบก็มีสองรูปแบบก็คือรูปแบบการรายงาน เดบิต สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนก็ทำเป็นแบบรายงาน และอีกแบบหนึ่งก็คือแบบบัญชี รายงานแบบบัญชีก็คือซ้ายและขวาเท่ากัน อันนี้ก็เป็นศิลปะต้องทำศิลปะให้สวยงามและก็ละเอียด อย่างว่าศิลปะของการทำรายงานนั้นก็คือหนึ่งออกรายละเอียด ให้เขาทราบด้วย ว่าตัวเลขที่เรามาหนึ่งตัวเนี่ย ต้องออกรายละเอียดให้เขาทราบว่า ในตัวเลขหนึ่งตัวนี้ที่เราออกมาจะเช่นลูกหนี้การค้าเราต้องออกรายละเอียดว่าลูกหนี้การค้าที่เอามายอด 500,000 นั้น 500,000 นั้นมีใครบ้างต้องออกรายละเอียด เจ้าหนี้มีอยู่ 200,000 ต้องออกรายละเอียดว่าเจ้าหนี้ 200,000 นั้นมีใครบ้างในนั้นนั่นคือออกรายละเอียด ค่าใช้จ่ายก็เหมือนกันต้องออกรายละเอียดในงบการเงินด้วยเป็นศิลปะหนึ่งว่าค่าใช้จ่ายอะไรค่าใช้จ่ายเงินเดือนค่าใช้จ่าย ค่าเช่าค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายต้องออกรายละเอียดให้เขาทราบ เพราะคนที่มาประชุมตอนสิ้นปีเพื่อ ที่จะมารับเงินปันผลนั้นเขาไม่มีความรู้ทางด้านบัญชี เขาต้องดูที่รายงานของเราที่ออกรายละเอียดเป็นศิลปะให้เขาเขาดูงบการเงินของเราวันที่มีการประชุม ผู้ มีเป็นหุ้นส่วน ผู้ถือหุ้นทั้งหลาย เมื่อเขาได้ทราบ งบการเงิน เขาก็จะเข้าใจ เขาไม่รู้บัญชีแต่เขาเข้าใจว่าบัดนี้ บริษัทที่เขาถือหุ้นอยู่นี้เขามี กำไรเท่าไหร่ในปีนี้ เขามีเงินสดเหลืออยู่เท่าไหร่เขามีเงินฝากธนาคารเหลือเท่าไหร่เขามีเจ้าหนี้เท่าไหร่เขามีสินค้าเหลือเท่าไหร่สินทรัพย์เหลือเท่าไหร่ หนี้สินเหลือเท่าไหร่ทุนเหลือเท่าไหร่ เขาทราบจากรายงานที่เราทำเป็นศิลปะที่อาจารย์พูดนี้ ว่าเขาทำได้ เป็นขั้นตอน และสวยงาม ผู้ที่มาประชุม วันถือหุ้นสิ้นปี เขามาเจอรายงานของเราแล้วเขามีความรู้สึกว่าเราทำละเอียดและละเอียดถี่ถ้วนมาก นะอย่างเช่นการตัดค่าเสื่อมราคา การตั้งค่าหนี้สงสัยจะสูญเราทำไว้โดยละเอียด ทำให้